ครับสวัสดีครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับครับต้อนรับเข้าสู่ อี พี สองนะครับผมครับคู่เด่นสามตัวบน หรือที่เราพูดง่ายๆกันว่าคู่โต๊ดนะครับใน เลขท้ายเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ว่าอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับก่อนอื่นเรามาย้อนดูกันสักหน่อยนะครับสถิตินะครับผม ครับ ที่ผมทำให้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวเด่น ก็จะมีเก้าสี่จับคู่กับเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกที่มาของตัวเลขนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับ ครับ เก้าสี่บวกเจ็ดนะครับผม ครับ จับคู่ได้ก็คือเก้าเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เลขที่ออกก็คือ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆศูนย์เก้าเจ็ด มาชุดนี้นะครับเก้าเจ็ดนะครับ ครับ มาดูครับ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับผม ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าคงที่นะครับผมได้สองนะครับได้เจ็ดสอง เจ็ดสองตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ เจ็ดสองนะครับส่วนตัวเลขห้านี้มาจากไหนนะครับอันนี้มาจากสูตรยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตำแหน่งไหนนะครับ ครับก่อนอื่นผมไล่ให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับเจ็ดสองจับจับคู่กับห้านะครับก็จะเป็นเจ็ดห้าสองห้านะครับ งวดนี้เลขที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นคู่โต๊ดนะครับผมเข้าก็คือที่ เจ็ดห้านะครับ ครับเราก็เอาเจ็ดห้าเจ็ดนะครับทำหาตัวเด่นที่เป็นสองตัวนี้นะครับก็คือเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่นะครับ ครับบวกห้าคงที่นะครับได้เท่ากับเก้านะครับก็เป็นสี่กับเก้านะครับก็มาเป็นตัวเด่นตัวนี้นะครับผม ครับทำอย่างนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ เลขที่ออกนะครับงวดนี้ก็คือจับคู่ได้สี่สี่เก้าสี่เลขที่ออกห้าสี่สี่นะครับ คู่เด่นคู่ที่เข้านะครับก็คือสี่สี่นะครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับผมขอเน้นไว้ก่อนว่านี่คือการเป็นคู่โต๊ดนะครับผม ครับ ก็ห้าสี่สี่ก็มาทำเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยหลักหน่วยนะครับบวกกันได้เท่ากับเก้า เก้าบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสี่นะครับได้เก้าสี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเก้าสี่ มาจับคู่กับเจ็ดจากสูตรยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับ ครับก็จะเป็น อ่าได้เก้าเจ็ดกับสี่เจ็ดนะครับผมงวดนี้เลขที่ออกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆ เจ็ดเก้าเจ็ดเลขที่มา สองตัวนะครับก็คือเก้าเจ็ดนะครับ ครับอันนี้ก็คือเข้านะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับแต่ว่าอันนี้ผม นำมาให้เพื่อนดูนะครับ ครับมางวดถัดมาเลยนะครับเก้าบวกเก้าเป็น แปดนะครับแปดบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสามนะครับยกมานะครับแปด สามนะครับแปดสามครับมาจับคู่กับยี่สิบเอ็ดธรรมจักรได้สองนะครับงวดนี้เป็นแปดสองสามสองนะครับ แต่ว่าเลขที่ออกก็คือศูนย์หกสามนะครับงวดนี้ติดแค่สามตัวเดียวนะครับผมสองหลุดนะครับ ครับงวดนี้ผิดนะครับ หลุดไปงวดหนึ่งครับผม ครับมาดูครับก็ทำเหมือนเดิมครับร้อยบวกหน่วยนะครับศูนย์บวกสาม ได้เท่ากับสาม สามบวกห้าคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับครับยกมาครับสามแปดนะครับผมครับบวกด้วย ห้าจากยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับ ครับ ก็จะได้จับคู่ได้ก็คือสามห้าแล้วก็แปดห้านะครับผม เลขที่ออกสามเก้าห้านะครับผม ครับ มาสามกับห้านะครับก็คือเข้าตัวนี้นะครับคู่โต๊ดนะครับผม ครับ ก็เอาสามเก้าห้าทำต่อนะครับสาม ก็คือร้อยบวกหน่วยนะครับได้เท่ากับแปด แปดบวกห้าคงที่เท่ากับสามนะครับยกมาแปดสามนะครับเพื่อนๆ ครับ อ่ายี่สิบเอ็ดธรรมจักรได้หกนะครับงวดนี้ครับผมก็มาจับคู่ก็จะได้เป็นแปดหกกับสามหกนะครับเลขที่ออก ก็คือ หกศูนย์สามนะครับมาสองตัวก็คือตัวนี้นะครับผม ครับ ครับเราก็มาเริ่มกันต่อเลยครับจะถึงงวดปัจจุบันนะครับก็คือวันที่สิบหกเดือนสามนะครับเราจะทำจะได้เลขตัวไหนกันนะครับมาดูครับ ครับก่อนอื่นนะครับหกบวกสามนะครับผม ได้เท่ากับเก้านะครับเพื่อนๆเก้าบวกห้าคงที่นะครับ เก้าบวกห้าคงที่ ได้เท่ากับสี่นะครับอันนี้คือตัวเด่นนะครับเพื่อนๆ ได้ที่เก้ากับสี่นะครับยกมาเลยนะครับเก้านะครับผมแล้วก็สี่นะครับ บวกด้วย ยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับมาจากตำแหน่งไหนนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ครับอันนี้คือ ยี่สิบเอ็ดธรรมจักรของงวด ล่าสุดนะครับที่เราทำนะครับก็คือเลขที่เอาหกศูนย์สามงวดที่แล้วมาทำนะครับ ครับไล่ลงมาเลยนะครับนี่ก็คือตำแหน่งนะครับผม ครับทีนี้ผมจะให้เพื่อนดูก็คือ อ่าลำดับที่ หกศูนย์สามนะครับลำดับอันนี้ลำดับที่หนึ่งนะครับผม หนึ่ง สองแล้วก็ลำดับที่สามนะครับ ครับลำดับที่สามเลขที่เอามานะครับก็คือตัวนี้นะครับลำดับที่สาม หลักหน่วยของลำดับที่สามนะครับก็คือเลขเก้านะครับผม งวดที่แล้วนะครับที่เราดูว่าเลขหกนะครับอันนี้ผมทำย้อนนะก็คือ ครับก็คือเลขหกตัวนี้นะครับผม ครับย้อนไปก็จะเป็นเลขห้านะครับผม เลขสอง แล้วก็ เลขเจ็ดนะครับอันนี้คือลำดับที่สามนะครับแล้วก็เลขสี่ก็คือตัวนี้นะครับอันนี้คือตำแหน่งที่เอาเลขมาใช้ของแต่ละงวดนะครับย้อนไปถ้าเพื่อนก็ลองย้อนไปเช็คดูนะครับแต่งวดนี้นะครับเลขที่ได้ก็คือเลขเก้านะครับเพื่อนๆ ครับเราก็เอามาใส่เลยนะครับผม ก็คือเลขเก้านะครับจากยี่สิบเอ็ดธรรมจักรนะครับเก้าตัวนี้นะครับผม มาจับคู่กันครับก็จะได้เป็น ครับเก้าเก้า แล้วก็เก้าสี่นะครับ ครับ อันนี้คือคู่โต๊ดนะครับของงวดที่จะถึงนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นอ่าก็อยากจะ บอกเน้นนะครับถ้าหลุดจริงๆนะครับเลขเราสังเกตนะครับถ้าเลขที่มันชนกันอย่างเงี้ยนะครับ สี่กับสี่เก้าก็มั่นใจไปว่าเลขสี่นะครับอันนี้เราก็ ถ้าใครชอบวิ่งชอบอะไรก็เน้นเก้าไว้เป็นหลักนะครับว่าเลขชนกันนะครับ แต่อันนี้ก็คือถ้าจับคู่โต๊ดก็จะเป็นนี้ครับอีกตัวหนึ่ง คอยมาว่ากันอีกใน อี พี ถัดไปนะครับ เพื่อมาประกอบกันนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ของงวดวันที่ สิบหก เดือนสาม หกเจ็ด นะครับ ยังไม่รู้ผลนะครับเพื่อนๆต้องรอนะครับว่า จะมาไหมนะครับ ผมเป็นเพียงแนวทางประกอบให้เพื่อนตัดสินใจนะครับ ที่แน่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะครับ ครับ สวัสดีครับ